เดี๋ยวให้เขาแกนนมแป๊บ
ก็คู่เอกครับ มวยดี
บอกมา
เร่งไม่ขึ้น มากหลาย
นี่ก็มวยดังเหลือเกินของ
ดีแล้วดีแล้วสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
ไทยนะครับผม
เด่นภูไทครับเป็นไงบ้างครับน้องเกมการชกวันนี้
หมดครับผมเร่งไม่ขึ้นครับ
ช่วงต้นๆก็ทำได้ดีนะเตะขาคู่ต่อสู้นี่กระเด้งไปกระเด้งมาเลย
มา ทำ131ไฟต์แรกครับมัน เร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ
มันบีบเยอะเกินไปด้วยไง
บีบอยู่ครับ
พอเรา
ไม่ได้บีบครับไม่ได้ทำนานครับ
อ๋อ
ปกติแต่133 34
พอบีบมาไฟนานๆบีบมาทีมันก็
เร่งไม่ค่อยขึ้น
รูปร่างเสียเปรียบด้วยเนาะ สูงใหญ่อะไรนะ
ช่วงต้นๆที่ตอนที่เตะขาเขาเนี่ยเรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะคุมอยู่
มั่นใจครับผม
แต่พอเบียดเบียดไปแล้ว ด้วยรูปร่างที่เราเสียเปรียบด้วยแล้วก็น้ำหนักที่ไม่ได้ทำ131นาน
ครับ
ทำให้เบียดเบียดไปแล้วปลายๆแล้วเราเหี่ยว
ครับผม
แล้วก็มาโดนศอกแตกด้วยใช่ไหม แล้วน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราน้ำหนักเวทไหนครับเพชรเด่นภูไท
132 133ครับ
133แต่ว่านานกี่ปีแล้วที่ไม่ทำ131
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี่เห็นตะโกนมาจากเรา
70,000ครับผม
70,000พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ทำเต็มที่ครับผม
ตรงไหนบ้างครับน้องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ มี หลายอย่างอยู่ครับผม
โอ้แต่ว่า
ที่ต้องปรับปรุง
เชื่อว่าแพ้แบบนี้ไม่มีใครคอมเมนต์มาด่าเลยมีแต่ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ครับผม
สู้จนวินาทีสุดท้าย
ครับผม
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาดีครับผมเก่งครับ
อาวุธ ไหนที่ทำให้เราอึดอัดใจตลอดเกมการชกครับ
เข่าครับ
พอเขาโดนเราเตะขาช่วงต้นๆพอหมดยกไปเขาออกมาเนี่ยเขาเดินเสียบเดินปั๊มเราเลยนะ
ครับผม
ทำให้เรากดดันพอสมควรเลย แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วนะอาชีพ 70,000ใครก็อยากได้แต่ว่าทำดีที่สุดแล้ว
ทำเต็มที่แล้วครับ ครับผม
มีโอกาสจะแก้มือกันได้ไหมหรือว่าน้ำหนัก
ก็ทำฟอร์มก่อนครับ
เป็นไปได้ไหมที่จะเจอกันภาคสอง ถ้า
ไม่ได้ครับผม
เป็นไปได้น้ำหนักไหนที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมเลย
ก็ต้องแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับต้องดูก่อนครับ
แต่ถ้าเป็นไม่ได้ขออีกสักปอนด์2 ปอนด์ใช่ไหม131
132อะไรครับ
132อาชีพ70,000 บาทก็ได้เป็นเพียงตัวเลขน้องฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี่หน่อยให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็ขอโทษด้วยครับผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผม ไฟต์หน้าว่ากันใหม่ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับขอให้แผลหายไวๆครับผมครับครับ
ครับ